คอบ่แข็งคอบ่แข็ง
ข้อบอกแข็ ง
คอบ่แข็งข่อยคอบ่แข็งอย่าแทงให้ข่อยและเรารู้บ่มุเจ้า
เออเว้ย MV เพลงนี้แม่งโดนอ่ะ คนร้องก็หล่อ music ก็โดน
ฟังอะไรอยู่จ้าน้องสาว
คอบ่แข็ง ฟังเพลงคอบ่แข็งค่ะพี่
โอ้โหพอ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 ลาสมัยเลิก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 ฟังเลิกฟังเลิกหยุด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 พอได้แล้วเพลงนี้ลาสมัยแล้วน้องเขาไม่ฟังกันแล้ว
เฮ้ย
คอบ่แข็งอะ ฟังเพลงพี่ดีกว่าเพลงพี่พี่
มีเพลงเขาด้วยเหรอ
มี โอ้แสดงว่าน้องไม่รู้จักพี่เหรอ
อืม
อ่ะแนะนำตัวเลยแล้วกันพี่ชื่อเบริ์ดดอกสะเดา by กะฉ่อน ซิงเกิลแรกร้องให้ฟังเลย หมาเห่าหมาหอ
ว่าแล้วต้องเป็นเพลงแบบเนี้ย
น ผมนอนไม่หลับ กลัวผีกินตับขยับก็เห็นแต่ผี มันมีวิญญาณรังควานผมมาหลายปีกลัวผีกลัวผีเดินหนีเหมือนผีเดินแต่พอเดินพอแต่พอพอพอ
พอ เลยพี่พอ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  พอเถอะ
ยังไม่จบเลยน้อง
พอเถอะ
ทำไมอ่ะเพลง
หนูกลัว
กลัวเพลงพี่เหรอ
กลัวหน้าพี่อะ
เอ้า เฮ้อทำไมอ่ะหน้าพี่เป็นอะไร
หน้าพี่เหมือนผีเลย
โอ้โหหน้าตาดีๆอย่างนี้เหมือนผี
ไม่น่าไว้ใจ
นี่ ใครโอ้
จะเอาผีเป็นผัวเหรอเนี่ย
โอ้โหดูดูหน้าแล้วกูไม่เอาผัวทำผีหรอก
ผีผัวเผลออะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
อะไร โอ้ยมาตกใจเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ ดับเบิลยู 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 กระชอน ดอทคอม
อ่ะ
ในโหมดของฮากระฉ่อนครับท่านผู้ชมครับอ้าวทั้งหมดเนี่ยสามคนหนึ่งตัวเนี่ยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสี่สี่
สี่คนเนี่ยนะครับ
ครับ
แนะนำกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
นี่ครับคุณอาร์ตโอรสอ่านี่คุณทราย
ครับ
โอรส
นะ
อ่านี่คือศิลปินเบอร์ใหม่
ครับ
คุณเบิร์ดดอกสะเดา by กระฉ่อนถ่ายทำ
กะ
music กันวันที่ สิบสี่
สี่กันยายนนี้
ครับผมที่ตลาดอัศวินสายสี่ของเฮียซุนคาร์บอย
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เพลงผมกลัวผีเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
ติดตามได้ครับที่ ดับเบิลยูดับเบิลยู
เวิร์ไวเว็บกะฉ่อน
ดับเบิลยูกระชอนดอทคอม
ดอทคอม
สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ เย้